สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ วันนี้ครูไก่จะพาทุกคนมาทำแบบฝึกเล็กๆน้อยๆนะคะ ในส่วนของสมรรถนะการสื่อสารค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับหยุดยาวช่วงเทศกาลปีใหม่ ลืมกันไปแล้วล่ะสิ ว่าเรามีภารกิจนะคะ วันนี้ตามที่เราได้นัดหมายกันไว้ค่ะ เราจะมีกิจกรรมนี้นะคะสำหรับของน้องๆ ลูกๆ นักเรียนป.1 ค่ะป.1 จะเป็นกิจกรรมสะสมคำนำสนุก สะสมคำนำสนุกวันนี้นะคะ ลูกๆไปเที่ยวปีใหม่ กินเลี้ยงกับครอบครัว มีกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เยอะแยะมากมายเลย เรามาดูกันนะคะว่า มีคำอะไรบ้างนะที่ลูกๆได้ใช้กันในวันปีใหม่ เรามาทำใบงานกันนะคะ งงแล้วสิเฮ้ยให้ใบงานมาเหรอ อยู่ไหนใบงาน อยู่ไหนใบงาน ไม่มีจ้า ให้ทุกคนนะคะ หากระดาษว่างๆเปล่าๆแบบนี้จ้าที่บ้านได้เลยนะลูก แล้วจะพามาทำกิจกรรมกัน มาทำกันเร็ว ได้กระดาษกันมาแล้วนะคะ เป็นกระดาษสีขาวว่างๆเปล่าๆแบบนี้ค่ะลูก เป็นกระดาษไซส์ A4 นะคะ ลูกๆป.1 ใช้ดินสอใช่ไหมคะ แต่ว่าในคลิปนี้ขออนุญาต ใช้ปากกาก็แล้วกันเนาะ แต่ว่าลูกๆใช้ดินสอนะจ๊ะ นี่ลูกๆใช้ดินสอนะจ๊ะ ของคุณครูเองจะมีปากกาแดงปากกาน้ำเงินเสริมด้วย แต่ว่าหลังจากที่เสร็จแล้วเนี่ยลูกก็ต้องนำไประบายสีนะ ต้องนำไประบายสีด้วย เพื่อความสวยงามแล้วก็มาชิงรางวัลกันจ้า เริ่มกันหรือยังเอ่ย เรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ ในส่วนของใบงาน สะสมคำนำสนุกวันนี้ค่ะ กิจกรรมปีใหม่ที่เพิ่งผ่านพ้นไปเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ลูกๆได้คำว่าอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นที่เราจะมาสะสมคำสะสมคำของเรา เราเลือกรูปที่ตัวเองชอบก่อน ปีใหม่ ชอบอะไรนะ อ๋อ รู้แล้ว ลูกโป่งก็แล้วกัน นี่กิจกรรมของเราชื่อกิจกรรมว่า สะสมคำเริ่มต้นด้วย สอเสือ สระอะ ว้าว สอเสือ แล้วก็มอม้า คำนี้นะคะคำนี้เราสะกดว่าสอโอมอสมแต่เวลาเขียนให้ลูกเขียนแค่สอเสือเป็นพยัญชนะต้นแล้วก็มอม้าเป็นพยัญชนะท้ายพยางค์อ่านว่าสะสมต่อไป คออำคำค่ะสะสมคำ ต่อไปนะคะ นออำ นำค่ะ สอเสือมาอีกหนึ่งตัวสอเสือตัวนี้นะคะเราจะอ่านว่าสะแต่ไม่มีสระอะนะคะเป็นการอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง สะสมคำนำสนุก นอหนูสระอุแล้วก็ กอไก่เอาละสิสนุกตัวนี้นะคะ สออะสะหอนออุกอหนุกค่ะ คำว่าสนุกนะคะเป็นพยัญชนะที่มีหอนำค่ะอ่านออกเสียงหอนำแต่ไม่จำเป็นต้องเขียนหอหีบนะ มาแล้วจ้ากิจกรรมนี้ สะสมคำนำสนุกลูกๆสามารถตกแต่งได้เลยนะตกแต่งได้เลยจ้าลูกจ๋าเอาละ โอเคเป็นก้อนเมฆแบบนี้ก็แล้วกัน ปีใหม่ต้องมีอะไรที่มันสดใสหน่อยเนาะ เป็นลูกโป่งก็แล้วกัน เริ่มต้นลูกโป่งใบแรกของเรา วงกลมไหม วงกลมเนาะวงกลมจ้า ลูกโป่งก็ต้องมีหาง ระบายแบบนี้ เอาละ หน้าตาก็เหมือนลูกโป่งมาแล้ว มีสายด้วยคำที่หนึ่งของเรา คำว่าอะไรดีเอ่ย อ๋อ ปีใหม่นั่นเอง ปออี ปี หอมอไอไหมไม่เอก ใหม่ ปีใหม่จ้า อ่านว่าปีใหม่นะคำนี้ปออีปีหอมอไอไหมไม่เอกใหม่ปีใหม่จ้ะ ต่อไป ลูกๆหยุดช่วงเทศกาลปีใหม่ ลูกได้พบเจออะไรมาบ้าง ลูกโป่งใบนี้เป็นวงรีก็แล้วกัน ทับซ้อนกับลูกโป่งใบเดิมนิดหน่อย มาแล้วอย่าลืมระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะจ๊ะ คำว่าอะไรอีกคะที่ลูกได้มาในช่วงกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อะไรดีนะ อ๋อ เราเพิ่งผ่านพ้นมาเลย ทุกคนพอเข้าถึงวันที่1 มกราคม เราก็จะพูดคำว่า สวัสดี สวัสดีนะคะ สอเสือ วอแหวน ไม้หันอากาศ สอเสือ และดอเด็ก สระอี เอาละตัวนี้มีสระลดรูปอยู่เยอะเลยนะ ขออนุญาตเขียนคำอ่านให้ดูก็แล้วกัน สออะสะ หอ วออะ ดอ วัด และก็ดออีดี อ่านว่าสวัสดีนะคะ ส่วนคำนี้นะคะ ปออี ปี หอมอไอไหมไม่เอก ใหม่ อันนี้ตรงตัว ส่วนคำนี้มีหอนำนะคะ แล้วก็มีการอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง ส่วนอ่านแบบตรงตัวก็มีคำว่าดออีดี มาแล้วจ้า ได้แล้วสองคำ ลูกโป่งของเราจะมีรูปอะไรอีกบ้างนะ อ๋อ เราก็จะต้องมีลูกโป่งยอดฮิตเลย นั่นก็คือ เจ้ากระต่ายน้อย เริ่มต้นที่หัวและหู ดูนะว่าจะวาดออกมาได้เป็นกระต่ายหรือเปล่า มาแล้วหูมีสองข้าง แล้วก็เติม วงรี อุ้ยวงรีเบี้ยวแล้ว ลูกอย่าทำแบบนี้นะ ลบก่อน ลบก่อน หายังลบก่อนนะ เจอแล้ว เจอแล้ว เจ้ากระต่ายของเราเกือบจะหน้าเบี้ยวกันไปแล้วเชียว มาแล้วจ้า มีพื้นที่ทับซ้อนนิดหน่อย โอ้โห วาดไม่สวยยังไงขออภัยด้วยนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะ กิจกรรมตามจินตนาการของเราเลย มาแล้วจ้ะ เจ้ากระต่ายมาหนึ่งตัว คำที่3ของเรา เอาเป็นคำว่าอะไรดีนะ อ๋อ ก็นี่ไงสิ่งที่เราชอบเลย ลูกโป่งจ้า ลอลิงสระอู กอไก่นะ อุ้ย ปากกาเด้งเฉย ลูกโป่ง ปอโองอโป่งไม้เอกโป่ง ลูกโป่งจ้าเด็กๆคำว่าลูกโป่งจ้า เขียนคำอ่านให้ดูด้วยเลยนะคะลออูกอลูกปอโองอโป่งไม้เอกโป่งสะกดตรงตัวนะคะสำหรับลูกโป่งคำนี้ตรงตัวเลย จริงด้วย กิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ถือว่าเป็นวันที่เราได้ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว ลูกโป่งส่วนใหญ่เด็กๆเป็นรูปอะไรอีกนะ เป็นวงรียาวๆก็แล้วกัน ว้าว มาแล้วลูกนี้ลูกใหญ่หน่อยนะ มาพร้อมกับคำว่า ครอบครัว คอควาย รอเรือ ออ่าง บอใบไม้ และคอควายรอเรือไม้หันอากาศวอแหวน คำนี้เป็นสระอัวนะคะไม้หันอากาศวอแหวนครอบครัว หลายๆคนหลายๆครอบครัวก็จะมาเจอกันหลายคนไปทำงานต่างจังหวัดนะคะเราก็ใช้ช่วงหยุดเทศกาลปีใหม่กลับมาหาครอบครัว มาทำอะไรเอ่ย โอ้มาเลี้ยงฉลองนั่นเองลูกโป่งใบต่อไปของเราค่ะเอาละลูกโป่งลูกนี้หน้าตาบิดเบี้ยวหน่อย ให้มันมีสีสันเนาะลูกๆสามารถวาดภาพได้ตามจินตนาการเลยนะคะลูกไม่ต้องเอาลูกโป่งก็ได้ลูกอยากวาดผีเสื้อดอกไม้สวนสนุกหรือว่ารูปบ้านรูปกิจกรรมปีใหม่อะไรได้หมดเลย เอาละค่ะคำว่าฉลอง ฉอฉิ่งค่ะ ลอลิงนะคะ ออ่างค่ะ แล้วก็งองู คำนี้มีหลายอย่างซ่อนอยู่เลย อันดับแรกนะคะ ฉอฉิ่งค่ะ เราอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง ชออะ ฉะ นี่ แล้วก็ลอลิง ออ่างงองูตัวนี้นะคะ เราอ่านออกเสียงว่าฉลอง ซึ่งเป็นเสียงที่มีหอนำค่ะ เวลาเขียนคำอ่านให้เขียนแบบนี้นะ หอ ลอ อ งอ หลอง เขียนแบบนี้นะจ๊ะ ฉลอง แต่ว่าเวลาเขียนคำอ่านหรือว่าอ่านออกเสียงให้อ่านแบบนี้จ้ะ ชออะ ฉะ หอ ลอ องอ หลอง อ่านว่า ฉะหลอง ว้าว 1 2 3 4 5 ได้มา 5 คำแล้วสิ ต่อไปนะ เป็นหน้าที่ของเด็กๆแล้วล่ะลูก ลูกโป่งใบต่อไป วงกลมนะ วงกลมซ้อนตรงไหนดี ตรงนี้ก็แล้วกัน เชือกก็ต้องร่อนลงมาตรงนี้ อีกวงหนึ่งเป็น หัวใจไหมล่ะ หัวใจซ้อนอยู่ตรงนี้ เอาละ แล้วก็มีเชือกซ้อนกันลงมาตรงนี้ 2 ต่อไปเป็น วงรีสวยๆเหมือนกัน ซ้อนไว้อยู่ตรงนี้จ้าเด็กๆ มีระบาย ตึงๆ นี่ แล้วก็มีเชือกร่อนมา สังเกตดีๆนะ ว่ามีอะไรเพิ่มขึ้น อู้ กิจกรรมของลูกแน่เลย มาแล้วจ้า ตรงนี้อีกหนึ่งใบนะจ้าลูก กี่ใบแล้วเนาะ 1 2 3 4 อีกหนึ่งใบก็แล้วกัน อยู่ตรงไหนดีนะ สงสัยต้องซ่อนอยู่ตรงนี้แล้วล่ะ มาแล้วจ้า ลูกโป่งอีกหนึ่งลูก อยู่ตรงนี้นะจ้าเด็กๆ มาแล้วจ้า เบี้ยวไปนิดนึง ลบก่อน ลบก่อน ปิ๊ง ว้าว คำที่ให้ในวันนี้นะคะ ในกิจกรรมสะสมคำนำสนุก ของน้องๆ ป. อะไรเอ่ย ป.1 นะคะ ป.1 จ้า กับกิจกรรม ส่งเสริม สมรรถนะ การสื่อสารจ้าเด็กๆ ของน้องป.1 นะคะ กิจกรรมส่งเสริมสมรรถนะการสื่อสารค่ะ สะสมคำนำสนุกนะคะ เป็นเรื่องของคำนะคะ ในวันนี้ มีตัวอย่างมาให้แล้วนะลูก คำที่ 1 2 3 4 5 เหลือลูกโป่งอีก 1 2 3 4 และ 5 ให้ลูกๆนะคะ หาคำค่ะ ที่ลูกๆพบเจอในช่วงกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เติมลงไปในช่องว่างที่เหลืออยู่นะคะ แล้วนำกลับมาส่งที่โรงเรียนค่ะ ในวันเปิดเรียนตามปกติของลูกๆนะคะ ใครทำได้สวยงาม เขียนคำได้ถูกต้องเราจะมีรางวัลให้นะคะ ส่วนรางวัลจะเป็นอะไรนั้น มาลุ้นกันในช่วงวันเปิดเรียนจ้า นอกจากนั้นนะลูกๆสามารถตกแต่งขอบได้เลย ใครอยากตกแต่งแบบไหนนะคะ ให้เป็นสีสันสวยงาม หรือว่าเป็นการออกแบบแบบไหนได้เลยนะคะ สามารถทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว ร่วมกับที่บ้านนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่สอนเขียนคำก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูแม่ไก่เขียนให้ไปแล้วทั้งหมดกี่คำคะลูก 5 คำค่ะ ที่เหลือต้องเป็นหน้าที่ของลูกๆนักเรียนแล้วค่ะ ลูกๆนักเรียนช่วยหาคำมาเติมให้อีกหน่อยนะ มาเติมให้อีก 5 คำเพื่อที่ว่ากิจกรรมของเราจะได้ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ 10 คำ มีรางวัลให้นะจ๊ะเด็กๆ ลูกๆอย่าลืมนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว ลูกก็ต้องรักษาความอบอุ่นของร่างกายนะคะ สวมเสื้อกันหนาวให้เรียบร้อยค่ะ มาก่อนจะจากกันวันนี้เรามาอ่านคำกันหน่อยก็แล้วกันเนาะ ครอบครัว อ่านตามจ้ะ ครอบครัว ลูกโป่ง อ่านตามจ้ะ ลูกโป่ง ปีใหม่ อ่านตามกันนะคะ ปีใหม่ สวัสดี อ่านตามกันเลยค่ะลูก สวัสดี และคำที่ 5 นะคะคำว่า ฉลอง อ่านว่า ฉลองค่ะ ฝากไป 5 คำนะคะ ส่วนที่เหลืออีก 5 คำ 1 2 3 4 5 ลูกเติมมาให้เรียบร้อยนะคะ สามารถวาดภาพออกแบบได้เองตามจินตนาการของลูกนะคะ แล้วก็ระบายสีปิ้งให้สวยงาม แล้วนำมาส่งนะคะในวันเปิดภาคเรียน อุ้ยไม่ใช่เปิดภาคเรียนสิเด็กๆ ปิดปีใหม่แล้วก็ต้องเปิดปีใหม่นั่นเอง เราหยุดยาวกันหลายวันนะคะ แม่กลัวว่าลูกๆนักเรียนจะลืมการเขียนคำแล้วก็จะได้เป็นการช่วยจดจำเรื่องราวนะคะในความรู้สึกแสนพิเศษ กิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะเราก็มาเขียนคำกันนะคะลูก ฝึกเขียนคำค่ะ เขียนบ่อยๆ อ่านบ่อยๆ ท่องจำบ่อยๆ แล้วเราก็จะเก่งภาษาไทยและสามารถใช้สมรรถนะในการสื่อสารนะคะ ใช้สมรรถนะในการสื่อสารได้อย่างถูกต้องครบถ้วนค่ะ กับวันนี้กิจกรรมของน้องๆป.1 นะคะ กิจกรรมที่มีชื่อว่า สะสมคำนำสนุกค่ะ รายวิชาส่งเสริมสมรรถนะการสื่อสารขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกลับไปทำกันที่บ้าน แล้วนำกลับมาส่งคุณครูประจำวิชาที่สอนวิชาส่งเสริมสมรรถนะการสื่อสารนะคะ วันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีปีใหม่จ้า